สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมวันนี้นะ วันนี้แตงโมอยู่กับ โตโยต้า โคโรล่า อัลติส คันนี้เลยนะคะ เป็นเครื่อง 1.8e ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปเลยนะทุกคน คันนี้นะ ปี 18 ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาก็สวยนะ รถก็สวยนะคะ รถของเรารับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้กลับสีกรอไม้อย่างแน่นอนนะคะ ทุกคน โอ้โห สวยๆ แบบนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ทุกคน ขับฟรี 90 วันไปเลยแบบจุกๆนะคะสำหรับใครนะที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ต้องที่เพชรยนต์เลยนะ เราเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะ เข้ามาดูรถได้เลยนะ ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ ทุกคน เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้าน และก็มีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะสำหรับใครนะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมรีวิวนะคะ แตงโมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปที่แตงโมจะนำรถดีๆสวยๆมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมอีกนะคะ ทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูด้านหน้าของรถคันนี้กันบ้างนะคะ ด้านหน้าตรงกระจังหน้าของเขานะ จะเป็นโครเมียมนะ โครเมียม1ขีดมีสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมป้ายทะเบียน 7กไก่พพาน3937 กรุงเทพมหานครไว้ใช้งานนะคะ ส่วนไฟหน้าของเขานะจะเป็นไฟหลอดไส้นะคะ คู่แบบนี้เลยนะ สวยๆมาพร้อมไฟ daylight นะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้เลย ช่องรับลมด้านล่างนะ เป็นสีดำๆแบบนี้นะ ทุกคน คันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงินนะคะ เครื่อง 1.8e นะ ทุกคนสวยๆแบบนี้เลยได้เครื่อง 1,800 ซีซีด้วยนะคะ ด้านหน้านะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ทุกคนดูเส้นสายนะคะ ทุกคนไม่มีบุบไม่มีลักยงลักยิ้มใดๆเลยนะคะ ยังแบบเอี่ยมๆใสๆสวยๆแบบนี้นะคะ รถของเราอย่างที่บอกว่ารับประกันโครงสร้างเนาะทุกคนมาดูซุ้มล้อกันบ้างนะคะ ซุ้มล้อเป็นขอบล้อ 16 นะคะ คันนี้สวยๆเลย เป็นแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ทุกคน เป็นน็อต 5 รูแบบนี้นะคะ สวยๆนะสำหรับคันนี้นะคะ ทุกคน แม็กเดิมล้อเดิมจากแท้จากโรงงานนะคะ ทุกคนยางใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะคะ ดอกยางยังแบบอยู่แบบลึกๆอยู่เลยนะคะ ทุกคนดูนะ ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ โช้คนะ เป็นโช้คแท้โช้คเดิมจากโรงงานนะคะ ทุกคนยังมีรอยแต้มจุดแต้มสีของโรงงานมานะ กิ๊บเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ดูน็อตด้านในนะคะ ทุกคนน็อตด้านในแบบไม่เคยขยับไม่เคยไขเลยสำหรับคันนี้นะคะ ดูเส้นสายด้านข้างนะคะ ทุกคนเส้นสายด้านข้างตรงๆแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์โลโก้แบบยังอยู่ครบๆเลยนะ คันนี้เป็นพับกระจกข้างไฟฟ้านะคะ ทุกคนมาพร้อมสีเดียวกันกับตัวรถเลย ตัดกับสีดำด้านล่างแบบนี้นะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดกับกระจกมองข้างมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนที่จับเปิดประตูนะ ที่จับเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย และก็มี1ขีดโครเมียมแบบนี้สวยๆแบบนี้เลย ส่วนกระจกนะคะ กระจกเป็นกระจกแท้กระจกเดิมจากโรงงานนะคะ ทุกคนดูนะ มีสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าติดมานะ มีสัญญาณเตือนนิรภัยครบเลยสำหรับคันนี้นะคะเรามาเปิดดูด้านในนะคะ ทุกคนด้านในตรง ประตูข้างนะคะ ทุกคนโฟกัสที่ประตูข้างก่อนเนาะมีระบบปรับอัตโนมัติ 1 อัน ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ทุกคนปุ่มล็อกกระจกปิดกระจกนะคะ ด้านในคันนี้นะ เป็นสีดำนะ ตัดมากับสีเงินแบบนี้เลยนะ สีเงินแบบตัดมาอย่างนี้สวยๆแบบนี้เลยนะ ดูทรงแบบหรูๆทรงสปอร์ตไปเลยนะ ส่วนเบาะนะคะ ทุกคนเบาะได้มาเป็นเบาะผ้าสีดำนะ ทุกคนเบาะผ้ากึ่งหนังนะ ทุกคนอันนี้นะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเบาะเต็มๆแบบนี้ไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะถือว่ายังแบบใหม่ ๆ มากเลยนะ เจ้าของเดิมเขารักษาดีมากๆเลยนะคะ ส่วนพวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ทุกคน ฟังก์ชันตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ โหมดต่างๆ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนสวยๆเลย ส่วนเครื่องเล่นของเขานะคะ เสียบ USB ได้นะ ใส่แผ่น CD ได้นะคะ ทุกคนโอ้โหทุกคน FM AM ได้หมดเลยนะเชื่อม YouTube ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ทุกคน และก็ดูนะเกียร์ของเขานะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ทุกคนด้านในนะ ด้านในไฟนะ ใช้งานได้ปกติเลยนะ เปิดใช้งานได้ปกติเลยสำหรับไฟนะคะ กระจกด้านในนะ มีกระจกตรงนี้นะคะ ที่บังแดดเนาะข้างนี้ของคุณผู้หญิงเผื่อคุณผู้หญิงนั่งแบบแต่งหน้าก็มีแบบกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ดูนะด้านในสะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคนไม่มีแบบร่องรอยการเจิมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเจ้าของเดิมเขาเนี่ยรักษาดีมากๆเลย ยังมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้นะคะ ทุกคนสวยแบบนี้เลยที่วางแขนนะ จะเป็นผ้านะคะ ที่วางแขนวางได้แบบสบายๆเลยนะคะ ใส่ของได้ด้วยนะ นี่เลย แล้วก็เรามาดูนะทุกคน เรามาดูตรงข้างประตูกันบ้างนะ ข้างประตูน็อตนะคะน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะคะร่องรอยการไขไม่มีนะคะ ทุกคนยังมีแบบป้ายแบบต่างๆติดมานะคะ ไม่มีการทำสีกลบทับอย่างแน่นอนนะสำหรับรถบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะสวยๆแบบนี้ทุกคันเลยนะคะ และก็ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ ยังเป็นเบาะเต็มๆแบบนี้นะ ทุกคนโอ้โหเต็มไม้เต็มมือนะสำหรับเบาะนะคะ ทุกคนมีที่ชาร์จแบตมาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังเนาะใส่เสียบ USB ตรงนี้นะคะ ทุกคนโอ้โหสวยๆเลยนะ มี2รูนะคะอ่ะ ด้านหลังนะคะ ทุกคนด้านหลังมีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้เลยเป็น 1.8e สัญลักษณ์โลโก้ครบๆแบบนี้นะ แล้วก็แต่งตรงนี้โครเมียมมา1ขีดเลย1ขีดลากยาวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เปิดดูด้านในนะคะ ทุกคนด้านในยังแบบเต็มๆแบบนี้โอ้โหทุกคนดูนะว่าใส่ของได้เยอะนะสำหรับคันนี้นะคะ สวยๆเลยนะล้ออะไหล่แม่แรงครบๆซีลยางมะพร้าวยังอยู่เลยนะคะซีลยางมะพร้าวคือของเดิมของแท้จากโรงงานนะทุกคนดูน็อตตรงนี้นะคะ ทุกคนน็อตตรงนี้เป็นน็อตแท้น็อตเดิมเลยนะคะ ไม่มีการขยับไม่มีไขเลยนะคะ ทุกคนสวยๆเลยนะเรารับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้กับสีกรมอย่างแน่นอนนะคะ อย่างที่บอกเนาะว่ารถของเรานะคะ เป็นรถคัดเกรด A ทุกคันนะคะ ดูเส้นสายด้านข้างคันนี้นะคะ เส้นสายตรงๆแบบนี้เลยนะสำหรับรถของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ เรามาต่อที่ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องมีฝาครอบเครื่องให้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องของ VVTi นะ เครื่อง1,800เลยนะสำหรับคันนี้สวยๆเลย แก้มซ้ายนะคะ ทุกคนแก้มซ้ายดูรอยเม็ดอาร์คนะคะ ทุกคนเม็ดอาร์คคมๆทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็น็อตนะน็อตไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะน็อตเดิมๆแท้จากโรงงานนะคะ กันชนด้านหน้านะคะ กันชนหน้าก็คือโอ้โหสวยๆเลยนะคานหน้านะคะ ทุกคนแบบน็อตไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะคะ ยังมีรอยแต้มจุดแต้มสีของโรงงานมานะคะ ของแท้ของเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ เราไม่มีการย้อมแมวขายอย่างแน่นอนนะสำหรับรถของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะ เรามีฝ่ายจัดซื้อมีประสบการณ์ซื้อมากกว่า 20 ปีนะคะ แล้วก็บริษัทของเรานะ เปิดมาแล้วมากกว่า 20 ปีเช่นกันนะคะดูน็อตนะคะ ทุกคนน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะป้ายมอกยังมีอยู่เลย ไม่มีการทำสีกบทับมาอย่างแน่นอนนะรถเราประวัติศูนย์ทุกคันนะคะ เช็คศูนย์ใกล้บ้านได้ทั่วประเทศนะคะ เช็คศูนย์ไปแล้วนะคะ ใครนะที่เช็คศูนย์แล้วเจอนะคะ ก็ นำรถมาคืนบริษัทเพชรยนต์ของเราได้เลยเราคืนเงินเต็มจำนวนนะคะสำหรับรถนะที่ตรวจเจอนะคะ ทุกคนคันนี้นะเป็น โตโยต้า โคโรล่า อัลติส 1.8E ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนตอนนี้มีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันนะคะสำหรับโปรโมชั่นเด็ดๆของเรานะ ทุกคนใครนะที่อยาก ได้คันนี้นะ โทรเข้ามาจับเข้ามาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะ ที่ 0933585571 นะคะ สำหรับวันนี้นะ แตงโมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ